อันนี้คือหน้าแปลง P สิบสอง นะคะ เนี่ยค่ะ ลึกไปถึงข้างหลังนะคะ ตามแนวเชือกเนี่ยนะคะ นี่เลยค่ะ ไปจนถึงธงสีเหลืองนี้นะคะ หน้าแปลง P สิบสอง สี่ร้อย ตารางวาค่ะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังท้ายแปลงนั้นคือธงสีฟ้านั่นนะคะ แปลง P สิบสอง ค่ะ นี่นะคะ ถนนหน้าแปลง บรรยากาศหน้าแปลง นี่นะคะ P สิบสอง ไม่มีต้นไม้บังหน้าแปลงนะคะ